พลตรีหญิง ท่านผู้หญิงอรอนงค์ ผู้แทนพระองค์ ไปปฏิบัติภารกิจที่ตำบลแสนสุข อำเภอเมืองชลบุรี วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้พลตรีหญิง ท่านผู้หญิงอรอนงค์ ปิยนาฏวชิรพัทธ์ ไปตรวจความคืบหน้าโครงการปิยนาฏบังกะโลแสนสุข ตำบลแสนสุข อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี และเยี่ยมชมโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรี ตำบลหนองไม้แดง อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี ในการนี้พันเอกหญิง คุณหญิงอนุสรา สุขสวัสดิ์วัชราภรณ์ โดยในการนี้ด้วย